รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่ตำบลสาวออำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นพื้นที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะแน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมวันนี้นะคะในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเองค่ะก็ได้มีการให้พื้นที่บริเวณของรอบเสาไฟฟ้านี่นะคะให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรโดยการปลูกหญ้าค่ะเพราะถ้าพูดถึงนะคะอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือการเลี้ยงโคนั่นเองค่ะและเมื่อพี่น้องเกษตรกรเองนะคะมีพื้นที่ปลูกหญ้าในจำนวนที่เยอะเท่าไหร่นั่นก็หมายถึงว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงโคเองก็จะมีการลดต้นทุนแล้วก็ได้กำไรมากขึ้นค่ะวันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรานะคะจะไปบุกกลุ่มเลี้ยงโคในพื้นที่แห่งนี้กันค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งอาชีพหลักนะคะของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นั่นก็คือการอาชีพของการเลี้ยงโคเลี้ยงวัวนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะแบมิงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบมิงค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยค่ะอยากให้แบมิงได้พูดถึง
ครับ
อาชีพหลักๆเลยวิถีชีวิตดั้งเดิมของพี่น้องในพื้นที่ชายแดนภาคใต้บ้านเราแน่นอนเลยว่าจะต้องมีการแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงโคไม่ว่าตั้งแต่อดีตที่เลี้ยงแบบปล่อยตามท้องทุ่งจนมาเลี้ยงแบบเป็นคอกเพื่อขุนเพราะถือว่าโคเนี่ยเป็นอาหารหลักของพื้นที่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจที่ตอบโจทย์นั่นก็คือเป็นสัตว์เศรษฐกิจฮาลาลด้วย
ได้ครับ ได้ ได้ครับ ปล่อยใช่ไหม ครับ ฮาลาลฮาลาลด้วย
ค่ะอยากจะให้แบร์ได้เริ่มพูดตรงนี้ค่ะ
ครับครับก็หมู่บ้านสาวอฮูลูเนี่ยเป็นหมู่บ้านขนาดกลางๆครับอาชีพเดิมของคนในที่นี่ก็คือ
ค่ะ
อ่าทำสวนยางครับประมาณ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่เหลือก็จะมีทำการเกษตรกับปศุสัตว์แจมๆอยู่
อืม ค่ะ
ทีนี้มันปัญหาก็คือช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำชาวบ้านก็
ค่ะ
เอ่อประสบความยากลำบาก
อืม
นะครับ เราก็เลยเกิดความคิดว่าเราจะพัฒนาอาชีพดั้งเดิมที่เขาทำอยู่นะก็คือ
ค่ะ อือฮึ
ปศุสัตว์การเลี้ยงโคนะซึ่งเดิมเราเลี้ยงแบบปล่อยๆนะครับบ้านละสองตัวสามตัวเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่รายได้หลัก
อือฮึ
หรือเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้ยามฉุกเฉิน
อืม
ครับส่งค่าเทอมลูกอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นก็จะขายวัวไป
ค่ะ
แต่แต่เราก็จะพยายามทำให้การเลี้ยงวัวเป็นอาชีพหลักอาชีพหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อว่าเวลาที่ราคายางพารามีปัญหาตกต่ำอาชีพเนี้ยก็จะได้มาช่วยชดเชยให้
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วเหมือนกับว่าจากร้อยกว่าตัวเนี่ยค่ะ มีที่เป็นแบบสมาชิกเกษตรกรอะกี่คน
สิบเจ็ดคนครับ
อ๋อ ปัจจุบันนี้ก็ยัง สิบเจ็ดคน
สิบเจ็ดคนอยู่ครับ
โอ้ คุณผู้ชมคิดดูนะคะว่า สิบเจ็ด คนกับวัวที่มันแบบเกิดลูกมาในทุกปีอะ
ใช่ครับ
ณ ปัจจุบันนี้จาก สิบเจ็ด คน สามสิบ ตัวก็มาเป็น
ครับ
สิบเจ็ด คนร้อยกว่าตัว
ร้อยคนครับ
และคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเวลาขายเนี่ยมันได้ราคาดี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ
ตอนนี้เขาขายเป็นกิโลครับ
กิโล
กิโลละเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทปัจจุบัน
แล้วตัวหนึ่งกี่กิโล
เอ่อแล้วแต่น้ำหนักอ่าโดยเฉลี่ยประมาณถ้าวัวเราซื้อวัวเป็นพันธุ์ผสมฮะ
ค่ะ
พันธุ์ยุโรปนะครับ ประมาณสี่ สี่ร้อยกิโลขึ้นไป
สี่ร้อย กิโลก็ถ้าคิดเป็นตังเวลาเราขายตัวหนึ่งก็อยู่ตกที่ประมาณ
ครับ
สี่หมื่นห้าหมื่น ไหมคะ
อ่าปลาอยู่ประมาณสี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทตอนนี้ครับ
ประมาณ อ่า นี่คุณผู้ชมค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงวัวเนี่ยก็มันไม่ได้แบบลำบากเลย
ลำบากครับ
แต่เวลาเราขายได้เนี่ยตัวหนึ่งอ่ะเอาขั้นต่ำเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท
ครับ
และคิดดูว่าถ้าเราขายได้ตลอดเอาสักแบบปีหนึ่งสามตัวสี่ตัวเนี่ยอย่างน้อยก็พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะเอาเงินตรงเนี้ยมีรายได้แล้ว
ครับ มันก็ พอมีพอมีรายได้
จากที่เป็นรายได้เสริมนะพี่ส้นเชื่อค่ะว่ามันก็เป็นรายได้หลัก และที่สำคัญการเลี้ยงโคที่เนี่ยมันก็เข้าสู่ของตลาดฮาลาลในพื้นที่ด้วย
ครับครับ
หญ้าคือถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญมากๆคุณผู้ชมสำหรับการเลี้ยงโค เพราะว่าถ้าเรายิ่งมีการแบบปลูกเยอะเท่าไหร่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นการลด
ต้นทุน
ต้นทุนให้กับเกษตรกรเอง และที่เห็นอยู่นี้แม่มิงคะ
ครับ
คือเราปลูกหญ้าตอนเนี้ย
ครับ
ที่มีอยู่อะเป็นพื้นที่ของใครอะคะ
เอ่อพื้นที่ของเกษตรกรส่วนตัวนะ
อ๋อเป็นส่วนตัวเหมือนกับ
เราปลูกมาแล้วตามโครงการสามสิบเก้าไร่
อ๋อก็คือว่าใครเลี้ยงก็คนนั้นก็ปลูก
ก็น่าปลูกไป
ก็กระจายกันเองในพื้นที่ของตัวเอง
นะครับนะครับ แต่แล้วแล้วก็เราก็จะเจอปัญหาว่า วัววัววัวมาเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะว่าเราซื้อแม่โคมานะครับนั้นจำนวนวัวในในโรงเรือนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
มันไม่พอหรือเปล่า อ๋อค่ะ ค่ะ อือฮึ
แปลงหญ้าที่เราเตรียมไว้ก็ไม่พอนะครับเราจำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ปลูกหญ้า
อืม อ๋อก็ที่ทางในส่วนของการไฟฟ้าได้ให้
ดังกล่าว ได้ให้ความสนับสนุน
สนับสนุนพื้นที่ในการปลูกหญ้าแล้วเหมือนกับหญ้าเองนี่แหละเรามีการแบบมันต้องดูแลไหมเพราะว่าถ้าพี่ส้นดูเดี๋ยวเหมือนกับมันไม่มี
ครับ ครับ
ท่อน้ำการให้น้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เราเราเราโชคดีฝนฝนแปดแดดสี่ครับ
อาเหมือนกับปลูกทิ้งเลย
นะครับ พูดถึงได้เลยครับ
โอ้แสดงว่าการปลูกหญ้านี่คือไม่ต้องดูแลอะไรมาก
ไม่ได้มันมันมันก็เลยมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำต่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้ได้ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินที่จะทำฝายมีชีวิตบนเขา
อา อา
แล้วก็ทำเป็นประปาภูเขาเอามาใช้เพื่อการเกษตร
อืม อา
บนพื้นที่เสาไฟฟ้า
ก็คือว่ามันจะมีต้นน้ำอยู่แล้วก็สามารถที่เอาน้ำเนี่ยกระจายในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรได้
นะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ ในการแก้ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยไม่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าฝนตกตลอด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วงหน้าแล้งเนี่ย
เออหน้าแล้งใช่
เกษตรกรจะใช้วิธีต่อท่อจาก ประปาภูเขา เอามารดน้ำเพราะตัวนี้ภูเขาจะมีน้ำมีลำธารอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็เป็นความโชคดี
แต่ว่าเราเราอยากจะให้ จะให้จัดเป็นระบบนะซึ่งเราจะต่อท่อไปยังแปลงทุกแปลงที่ที่เราปลูกหญ้าโดยที่
อือฮึ ค่ะ อา อา
เราจะใช้ ไม่ต้องใช้
อืม
การขุดไม่ต้องใช้ไฟฟ้าคือเอาเอาน้ำจากภูเขามา
ค่ะ ภูเขาเลย
เอามาต่อเลยครับ
นี่แหละคุณผู้ชมอยากจะบอกว่ามันคือความโชคดีของพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของเราก็คือความอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ วัดสมบูรณ์ครับเรามีครับ
มีทั้งน้ำมีทั้งป่าและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรของเราอ่ะมันมีความเข้มแข็งมีความอดทนที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ทำการเกษตรแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอเราตัดไปใช่ไหมคะเหมือนอาแบตัดเนี่ยมันก็งอกใหม่เลยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ เราเราเราก็เราก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอก
แล้วก็มันก็งอกใหม่เลย
มันก็งอกมาอีกนะครับ
เหมือนกับเราปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยหญ้าการเจริญเติบโตที่แบบหมดไม่สามารถที่จะตัดได้แล้วอ๋อไม่มีทางหมด
ครับ ใช่ ไม่หมดนะครับ หญ้าเนเปียเนี่ย
ไม่มีทางหมดเหรอคะ
ถ้าเรา ถ้าเรามีระบบน้ำนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ระบบปุ๋ยนะครับ มันจะเป็นสิบสิบปีครับ
อืม
พอเราตัดปุ๊บอีกสองสามสัปดาห์มันจะขึ้นมาใหม่
อืม
เช่นต้นต้นพวกเนี้ย
ค่ะ
นะสิ่งนั้นเนี่ยต้นมันมันจะตัวแบบเนี้ยอ่าจะขึ้นมาใหม่
อ๋ออ๋อต้นเล็กๆนี่ก็คือมัน มันขยายขึ้นใหม่
ใครมาอ่า
นี่มีมีกระซิบข้างหลังคุณผู้ชม
มา
ยิ่งตัดยิ่งขยาย
ยืดขาย
ยิ่งตัดยิ่งขยายไม่มีทางหมด
ครับ เวลาครั้งแรกมันจะขึ้นประมาณสามสามสี่สามหน่อเนาะตอนเนาะ
สาม สามสี่หน่อสามกอ
พอเราตัดรอบที่สองมันจะมาสองเท่าเลย
ขึ้นเลย
หน่อจะแตกเป็นก้อนเป็นเป็นกอใหญ่ๆเลย
อือฮึ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยเราตัดขนาดไหนคะแบแก่ไหมต้องเขาเรียกว่าอะไรนะหญ้าแก่หญ้าอ่อน อันอ่อนไม่ตัด ตัดแก่เลย
ก็ ถ้าแก่มากอ่ะมันก็เราจะทำเป็นอาหารหมักละ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าวัวสดอ่ะมันต้องแบบประมาณกลางๆนะครับกลางๆนะครับ
อ๋อกลางๆไหนกลางๆขนาดไหนคะ
กลางๆประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับอันนี้กลางๆไป
อ๋อนี่นี่แล้วถ้าแก่เลยอ่ะ
แก่มันมันจะเริ่มมีดอกแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> มันจะเริ่มมีดอกไหมอันนั้นอ่ะเราเราจะหาหาเป็นเป็นอาหารสดในวัวจะไม่ค่อยกินแต่ถ้าเรามาหมัก
อา ได้
เป็นเป็นใส่น้ำหมักนะ
อือฮึ
ผ่านกระบวนการหมักในถังอ่ะถังหมักอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะวัวชอบโปรตีนก็สูงเหมือนเดิม
ค่ะ โอ้ นี่คุณผู้ชมเป็นความรู้ใหม่นะพี่ส้นเข้าใจว่าหญ้าก็คือว่าตัดยังไงก็ได้แต่ที่จริงก็คือว่าถ้าจะให้แบบการเลี้ยงโคที่มันแบบดีก็คือต้องตัดหญ้าที่กำลังกลางๆแต่ถ้าเกิดว่าหญ้าที่มันแก่ที่แบบเราสังเกตได้มันจะมีดอกอันนั้นคือแก่แต่ว่าเราไม่ทิ้งคุณผู้ชมเราสามารถตัดแล้วเข้าสู่กระบวนการหมัก
ครับ ใช่ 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 แก่แล้วครับ อาหารหมักทีนึง
ยิ่งแบบว่าสมมุติว่าช่วงที่มันหญ้าขึ้นไม่ค่อยสมบูรณ์ช่วงหน้าแล้งเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
วัวมันก็จะได้กิน
ใช่ครับ
หญ้าหมักมันก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรตีน
โปรตีนก่อนหน้านี้เราก็เจอ ว่าเวลาเราให้วัวสดที่เป็นกลางๆใช่ไหมครับบางทีวัวมันกินไม่หมด
ค่ะ
เวลาสมมติเขาอิ่มบ้างอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ไม่กินมันก็จะเป็น
เหลือ
เหลือไว้
แล้วก็ไปหมัก
เมื่อก่อนที่ที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีการเอาไปทำลายบ้าง
อ่าฮะ
ซึ่งมันทำให้ ไม่ได้ถูกการใช้ประโยชน์
ค่ะ
พอเราเอา หญ้าแก่ไอ้วัวหญ้าแก่หญ้าที่เหลือน่ะมาหมักทุกอย่างเป็นอาหารหมักนี่โปรตีนสูงมาก
อือฮึ อืมนี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะจะช่วยเนี่ยพี่น้องทุกคนตัดหญ้าแล้วพอตัดหญ้าเสร็จอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่ที่บอกว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่เดิมที่พี่น้องเกษตรกรเอาพื้นที่ของตัวเองมาการปลูกหญ้าแต่ว่ามันมีเรื่องราวดีๆมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นคือในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาได้มีการสนับสนุนพื้นที่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเรากำลังอยู่ในส่วนของบริเวณค่ะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้นะคะได้มีการสนับสนุนแล้วก็ให้พื้นที่ตรงนี้แหละให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ในการปลูกหญ้านั่นเองและตอนนี้คุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็อยู่กับตัวแทนนะคะของทางด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกแบเฮาะนะคะ
ครับผม
ค่ะแบเฮาะค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ แต่เดิมนั่นนะคะคือเราก็มีพื้นที่เหมือนกับที่ซ่อนยืนอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของการไฟฟ้าเหรอคะ
ครับ อ่ามันเป็นพื้นที่ของชาวบ้านทีนี้การไฟฟ้ารอนสิทธิ์โดยใช้พรบปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อืม
ในส่วนของตรงนี้รอนสิทธิ์อ่าโดยที่ชาวบ้านยังเป็นถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินอยู่ครับ
ค่ะแล้วก็คือว่า จริงๆแล้วอะค่ะชาวบ้านเองถ้าท่านยังไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้านะคะชาวบ้านเองเนี่ยเขาสามารถที่จะมาทำอะไรในพื้นที่ละแวกตรงนี้ได้ไหม
ทำได้ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตทางการไฟฟ้าทุกทุกกรณีไปอะครับ
อ๋อก็คือว่าทำได้แต่ยังไงก็ต้องขออนุญาตถ้าไม่ขออนุญาตนี้ก็คือยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือผิดครับไม่ได้ครับ
อ๋อ เราก็เลยมีกิจกรรมดีๆโครงการดีๆนั่นก็คือว่าให้พื้นที่เหมือนตลอดแนวที่พี่ส้นเห็นจนเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนี่ก็คือว่าทั้งโซนนี้ก็คือเป็นของพื้นที่
ครับผม ใช่ครับเป็นของพื้นที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแต่อ่าที่ไฟฟ้าตอนสินนะครับ
หมดเลย ค่ะ
ครับผม
แล้วเราทำไมถึงแบบว่าได้มาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้พื้นที่ในการมาปลูกหญ้าอะคะ
อ่าในส่วนตรงนี้มันเป็นนโยบายของผู้บริหารครับ
อืม
การมีส่วนร่วมกับชุมชน ซี เอส อาร์
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่าการสร้างเครือข่าย
อืม
สร้างเครือข่ายของการไฟฟ้ากับชุมชนเพื่อที่จะให้ทางชุมชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับการไฟฟ้า
อืม
ช่วยดูแลสายส่ง
อา
ช่วยดูแลสายส่งในส่วนตรงนี้เหมือนกับในกรณีที่ที่ผ่านๆมาเราเคยประสบปัญหาเรื่องชิ้นส่วนเสาโครงเหล็กสูญหาย
ค่ะ
อ่าพอดีเพราะว่าทางไฟฟ้ามี ผู้ปฏิบัติงานไม่เพียงพอในส่วนตรงนี้ที่จะดูแลทั่วถึงในเขตพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้งหมดเราก็เลยสร้างเครือข่ายในส่วนตรงนี้ให้ชาวบ้านไม่ช่วยดูแล
อืม
ในส่วนของพื้นที่ช่วยดูแลของเสาเรื่องต้นไม้เรื่องเสาโครงเหล็กสายส่งในในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะได้เป็นหูเป็นตาแทนเราจะได้แจ้งมาทางถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม
จะได้แจ้งมาทางเราได้ถูกต้องครับผม
ก็คือว่าถ้าพูดง่ายๆเนี่ยคือได้ทั้งประโยชน์ทั้งในส่วนของทางไฟฟ้าเองแล้วก็ในส่วนของทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองด้วยเพราะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยก็จะได้มีพื้นที่ในการที่ใช้ประโยชน์โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราแน่นอนเลยว่าอีกหนึ่งอาชีพนั่นคือการเลี้ยงโคนั่นเองและแน่นอนว่าพื้นที่ที่จะต้องมีการปลูกหญ้าเพื่อจะเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการที่จะซื้อหญ้ามาให้เจ้าโคกินและนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่พี่น้องประชาชนเกษตรกรในพื้นที่ได้รับและในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะในส่วนของการไฟฟ้าเองก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะอย่างน้อยค่ะเราจะได้มีเครือข่ายมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี่แหละที่จะคอยแบบสอดส่องดูแลเสาไฟฟ้าหากเกิดชำรุดหรือเกิดอะไรที่มันเสียหายเนี่ยก็จะได้รีบแจ้งไป
ถูกต้องครับ
และตอนนี้ค่ะในพื้นที่ที่เรามอบให้ในพื้นที่ของแห่งนี้ค่ะที่ของรือเสาะใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเนื้อที่เท่าไหร่อะคะ
อ่าตอนนี้ระหว่างหนึ่งช่วงเสาไปถึงหนึ่งช่วงอยู่ที่ประมาณสิบไร่อะครับ
โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อ่า ครับผมในส่วนตรงนี้ทางกลุ่มที่เราสนับสนุนทางกลุ่มตรงนี้อ่าเนื้อที่ตรงนี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสิบ สิบไร่
ค่ะ
ชุมชนนะครับที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ให้การสนับสนุนนะครับ ยกตัวอย่างก็เช่น วิสาหกิจชุมชน เลี้ยงโคนะครับ บ้านสาวอฮูลูนะครับอำเภอลือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งชุมชนนี้นะครับประสบปัญหาไม่มีพื้นที่ในการที่จะปลูกหญ้าอย่างเพียงพอนะครับ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเรานะครับ ก็เลยได้ไปทำการสนับสนุนนะครับ ให้มาดำเนินการปลูกหญ้าใต้แนวสายส่งนะครับ บริเวณสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์นะครับ ยะลานราธิวาสนะครับ โดย ทางชุมชนนะครับ สามารถรวมตัวกันนะครับ ตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปนะครับ มาขอทุนนะครับ ให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสนับสนุน เพื่อที่จะมาดำเนินโครงการ ซี เอส อาร์ ที่มีความยั่งยืนได้ตลอดนะครับ โดย ประโยชน์นะครับที่ทางชุมชนจะได้รับนะครับ ก็จะมีรายได้เพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์ก็คือทางประชาชนที่เข้าไปทำกินบริเวณใต้แนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ก็จะช่วยดูแลสายส่งไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยนะครับ
นี่คุณผู้ชมแม่มิงเมื่อกี้พี่ส้นได้คุยกับทางตัวแทนของไฟฟ้าแล้วกับเนี่ยพื้นที่บริเวณที่อย่างน้อยก็คือว่าให้ชาวบ้านเกษตรกรได้มาปลูกหญ้าใช่ไหมคะและเหมือนหญ้าที่เรากำลังจะเตรียมปลูกคุณผู้ชมค่ะเป็นหญ้า
ครับ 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 เป็นพันธุ์เนเปียครับ
พันเนเปียแล้ว
ครับ
เอ่อเหตุผลที่เราเลือกพันเนเปียเพราะว่า
เนเปียเนี่ยให้ผลผลิตสูง
ให้ผลผลิตสูงแล้วก็เติบโต
ครับต่อต้นเติบโตก็คือการเติบโตเนี่ยที่นี่เรามีระบบประปา ประปาภูเขาครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีน้ำเนี่ยเนเปียเนี่ยโตไวนะครับเนเปียตัวหนึ่งเนี่ย
อืม อืมโตไวด้วย
นะครับคือวัววัววัวตัวหนึ่งต้องกินหญ้าประมาณสามสิบสามกิโลต่อวัน
โอ้สามสิบสามกิโลต่อวัน
ครับ เขาก็ประมาณเนเปียสองกอครับ
โอ
ก็เอาอ้ยู่ครับดังนั้นเพราะว่า
ก็เอาอยู่ แล้วเหมือนกับเนี่ยเดี๋ยวเราจะปลูกปุ๊บกว่าที่เราจะเก็บหญ้าได้ตัดหญ้าได้เนี่ยมันใช้เวลาการเจริญเติบโต
ใช้เวลาสามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
แล้วก็จะมีพอเราตัดปุ๊บมันก็สามารถที่จะมางอกขึ้นมาใหม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็มันก็จะแตกกอเร็วด้วย
ใช่ครับ เนเปียนี่ เนเปียเนี่ยถ้าถ้าเราตัดตัดนะฮะตัดตัดตัดที่โคนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้น้ำไปนะครับให้ปุ๋ยก็จะโต
อืม โตขึ้นเร็ว
อีกประมาณประมาณสองสัปดาห์ก็จะตัดได้อีกมันจะหมุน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 อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนเปียเนี่ยจะเป็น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 หญ้าที่ให้โปรตีน ค่อนข้างสูงครับ
อืมก็คือมันเหมาะกับการที่เราจะเลี้ยงวัวเลี้ยงโค
ประมาณสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมาะนะครับที่เราจะไปทำวัวขุนวัวหรือวัวแม่โคก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนอย่างเงี้ยค่ะแม่มิงค่ะพี่ส้นทราบมาว่าพื้นที่ที่การไฟฟ้าให้เนี่ยมันมันสิบไร่แล้วสิบไร่แน่นอนเลยว่าพอหญ้าที่แบบว่าเราปลูกเต็มพื้นที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยสุดลูกหูลูกตาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
มันจะต้องแบบเยอะมากๆเลยแล้วอย่างเงี้ยหญ้าเนี่ยมัน มันจะเกินไหมคะ
อ๋อเอ่อหญ้าเนเปียเนี่ยมันมีให้แบบสด สดในโปรตีนประมาณสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือฮะ อือฮะ
อีกตัวนึงเรามาทำเป็นหญ้าหมัก
อ๋อก็คือว่า
หญ้าหมัก
ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเพราะว่า
ยิ่งดีครับหญ้าหมักเนี่ย
วัวก็คือกินทั้งหญ้าสดได้แล้วก็เอาไปหมักได้
เรา หญ้าหมักหมักเนี่ยสามารถแทนอาหารข้นที่เราซื้อตลาดได้เลย
อ๋อนี่ไงลดต้นทุนอย่างดี
นะครับลดต้นทุนมากปกติเราซื้ออาหารข้นกระสอบรับสี่ร้อยกว่าบาท
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราปลูกหญ้าเองเราหมักนะซึ่งมี ทางเกษตรเขาเขาก็จะให้ความความรู้ไปนะครับพอเราหมักนะเอาหญ้าหญ้าเนเปียมาหมักเนี่ย
อืม อือฮึ
โปรตีนเนี่ยสูงมาก
อ๋อ
เอ่อไม่จำเป็นต้องใช้อาหารข้นในตลาดมาซื้อลดต้นทุนได้เยอะเลยครับ
นั่น อา ลดต้นทุนไม่พอที่สำคัญการเลี้ยงวัวของในพื้นที่อย่างน้อยก็คือมันได้มาตรฐาน
นั้น ครับ ครับ ยิ่งยิ่งยิ่งมีแปลงหญ้าเยอะยิ่งมียิ่งยิ่งเป็นผลดีต่อเกษตรกรนะครับ
แน่นอนเลย อานี่แหละคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นการตอบโจทย์เลยนะคะที่ในส่วนของการไฟฟ้าได้ให้พื้นที่ที่มันเป็นแบบพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยมาต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่ที่นี่นะคะนี่เลย
ครับ ครับ ข้ามเปล่าครับ ครับ
สิบไร่
สิบไร่ครับ
ปลูกหญ้ามาถึงที่แล้วพี่ส้นจะช่วยกันปลูกหญ้าแล้วก็อีกประมาณสามเดือนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
สามเดือนพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
มันก็จะเต็มไปด้วยหญ้าเนเปีย
ครับ เอ่ออีก อีก อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะปลูกไปนะ ใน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 ระหว่างช่องของของของ
ค่ะ ของหญ้า
ของหญ้าเนี่ยเราจะปลูกกล้วยครับ
นั่นไงคุณผู้ชมค่ะ มันกลายเป็นเกษตรผสมผสานไปเลยทีเดียวนอกจากจะหญ้าให้วัวให้โคกินแล้ว
กล้วยครับ ใช่ครับ ครับ ใช่
ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรก็ยังต่อยอดโดยการที่ปลูกกล้วย
ใช่
เอาผลผลิตกล้วยเนี่ยไปขายได้อีก
ใช่ ครับ มันจะเป็น ระบบ เกษตรกรรมแบบ circular economy ครับ
อืม
เศรษฐกิจหมุนเวียนหมายถึงว่า เอ่อ เราใช้มูลโคใช่ไหมครับมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ อืม
แล้วก็มาใช้เพื่อการปลูกหญ้าเนเปียกับกับกับกล้วย
ปลูกหญ้าด้วย อือฮึ
นะครับ หญ้าเนเปียที่ได้ก็เป็นอาหารโค
อืม
ผลผลิต ที่เป็นกล้วย
ค่ะ
ก็เป็นรายได้ของวิสาหกิจของสมาชิก
นี่ไง
ที่สำคัญก็คือต้นกล้วยเรามาทำเป็นอาหารหมักให้วัวได้อีกมันหมุนเวียนนะฮะ
ได้อีก
เหตุผลที่ทำไมต้องมีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหญ้าและมีแปลงหญ้าให้วัวกินนั่นก็คือ หนึ่ง ประหยัดค่าอาหารลดต้นทุน สอง ได้รับคุณค่าทางอาหารสูงเพราะสามารถตัดหญ้าที่อ่อนนุ่มให้สัตว์กินได้ สาม ใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อการเลี้ยงสัตว์มากที่สุด เกษตรกรผู้ปลูกหญ้ามากเท่าไหร่ คือการลดต้นทุนมากเท่านั้น และผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั่นก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้น ดังคำพูดที่ว่าปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไม่กลัวจน
อีกหนึ่งการต่อยอดของการเลี้ยงโคที่นี่ค่ะ นั่นก็คือว่าพอเราเลี้ยงมีโคปริมาณที่มากแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือเจ้ามูลขี้วัวนั่นเอง เราก็ไม่ทิ้งคุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะเขาก็เอาขี้วัวเนี่ยมาต่อยอด นั่นก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพแล้วกันแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ เราเอาขี้วัวมาทำอะไรคะแม่
ทำปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ครับครับ
ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดู นั่นก็คือมีอะไรบ้าง
มันมีขุยมะพร้าวและก็แกลบดำ
แกบดำแล้วขี้วัวพอเราไปตักมาจากคอกนี้เราจะต้องทำอะไรกับมันก่อนไหมคะ
ครับ
แบบ
เราเราต้อง
ตากไหมล้างไหม
เราต้องมาตากมาตากตากแดดสักหนึ่งแดดก่อนให้มันแห้ง
ตาก ให้แห้งสนิทเลยเหรอคะถ้าแบบชื้นๆได้ไหมเอาไหนลองลองเทให้ดูไหมคะ
ครับ
อ๋อต้องต้องแห้งแบบนี้เลย
ตรวจ
อันนี้คือที่เรากำลังจะเทมันคือขี้วัวค่ะ
ขี้วัว
แต่ว่าต้องตากแดด
ตากแดด
เอามาแบบเปียกๆชื้นๆได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
แห้งแห้ง
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมคะอ่านี่ใส่เยอะไหมคะ
ครับ
ใส่เยอะไหม
ก็
Bagi dua bah.
ส่วนเท่าๆกันฮะ
อ๋อส่วนเท่าๆกัน
ครับ
Pandai berapa banyak bah. Bagi dua, bagi dua. Bagi dua.
นี่ อันนี้คือขี้วัวที่ผ่านขบวนการตากแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าชั้นแรกเมื่อกี้จะเป็นแกะก็ไอ้ขุยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัวแล้วก็หลังจากนั้นใส่อะไรอีกคะ
เป็นคุยคุยมะพร้าว ครับ ใส่แกบ
แกลบแกลบแกลบเอาแกลบมาใส่
อ่า
อันนี้เราจะทำปุ๋ย
ปุ๋ยผสม
ปุ๋ยผสม นี่แหละคุณผู้ชมมันคือข้อดีของการที่เราเลี้ยงวัวนะมันก็คือว่ามันเป็นแบบการหมุนวงจรไปเลยพอได้ขี้มาแล้วก็มาทำปุ๋ยแล้วเอาปุ๋ยเนี่ยกลับไปใส่ต่อ
ครับ
อันนี้อัตราส่วนเท่าไหร่คะที่ใส่แกลบ
ส่วนเท่าๆกันฮะ
ส่วนเท่าๆกัน
ครับ
แล้วก็คลุก
คลุก
พอแกลบแล้วก็อะไรต่อคะ
เป็นแกบกำแกบแกบเผาฮะ
แกบอ๋อแกบเผาด้วย
อ่าครับ
นี่อันนี้คือแกบเผาใส่เท่าไหร่คะแกบเผา
เหมือนกันฮะอัตราส่วนเท่าๆกันฮะ
เหมือนเหมือนกัน
Bagi dua bang.
อ่าโอ้อันนี้อันนี้ก็คือแกบเผานะคะแล้วก็ใส่อะไรอีกไหมคะใส่อะไรอีกไหม
ครบครบครบแล้วครบแล้วฮะ
ครบแล้วเหรอคะน้ำน้ำใส่ไหม
ครับ น่ะไม่ใส่
อ๋ออันนี้ก็คือว่าที่เราเห็นก็มีขุยมะพร้าวแกลบแกบเผาขี้วัวก็คือว่าจะเป็นวัสดุที่เราหาได้ในพื้นที่เพราะว่าเราเน้นหลักก็คือว่าเป็นการลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรยิ่งลดเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกว่าพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนั่นก็คือการที่เราจะทำให้เรามีน้ำอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการทำฝายมีชีวิตใช่
แกบแล้วก็แกบเผา ขี้วัว ครับ
ใช่
ไหมคะอยากจะให้พูดถึงตรงนี้หน่อยว่าฝายในชีวิตฝายมีชีวิตในพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะมันจะส่งผลดีแล้วก็เราเริ่มทำเพื่อที่จะกระจายน้ำกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงของหน้าแล้งก็ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตรงนี้ยังไงบ้าง
อ่าขอพูดถึงบริบทของอ่าหมู่บ้าน คือหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในในพื้นที่ต้นน้ำ
อืม อืมอ๋อเป็นพื้นที่ต้นน้ำอยู่แล้วด้วยอ๋อ
ใช่ครับ อันเนี้ยด้านหลังภูเขาอะจะเป็นอ่าจะเป็นแหล่งต้นน้ำ
ต้นน้ำเลยอันนี้คือเขาอะไรคะ
เขาสาวอครับผม
เขาซาวอเลยอ๋อก็คือเขาหมู่บ้านเลยนะเขาซา
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องทำเพื่อว่าพื้นที่ต้นน้ำพื้นที่ต้นน้ำเนี่ย
อืม
เวลาน้ำหลากเนี่ยน้ำจะอ่าจะไหลแรงมาก
อืมน้ำท่วมไหม
ท่วมครับ
ในพื้นที่ก็คือจะท่วมด้วยใช่ไหมคะ
ท่วมในเฉพาะอ่าพื้นนาไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อ่าเวลาฤดูฤดูแล้ง
อืม
น้ำจะแห้ง
อืม
เพราะว่าหมู่บ้านต้นน้ำเนี่ยจะแห้งก่อนเพื่อน
อ๋อ
ครับ
แปลกนะที่จริงก็คือว่าเออมันอยู่ใกล้น้ำมันน่าจะแบบไม่น่าจะแล้งแต่กลายเป็นว่าถ้าหน้าแล้งนี่กลายเป็นว่ามันแล้งก่อนเพื่อนเลย
ใช่ใช่ครับ
เราก็เลยมีการแบบสร้างฝายมีชีวิตขึ้นมาให้กับชาวบ้านอย่างน้อยก็ได้มีน้ำเก็บไว้ใช้
ใช่ คือชาวบ้านเนี่ยเขารวมกลุ่มกันก่อน
ค่ะ
ว่าจะแก้แก้ปัญหาตรงที่ว่าภัยแล้งเนี่ย
อืม
น้ำแล้งเนี่ยเราจะแก้ยังไง
อืม
ทีเนี้ยเราใช้วิธีการของของปราชญ์สมัยก่อน
อืม
ว่า เราใช้ไอ้นี้นะมามากั้น
อืม
เพื่อให้ให้น้ำเนี่ยมันเข้านา
อืม
แต่ว่าเราทำแล้ว สำเร็จ แต่ว่าไม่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 ถึงกับว่า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าจะไม่ทน
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเรา เริ่มเรียนรู้ฝายมีชีวิตมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ทีเนี้ยเราได้ทำฝายมีชีวิต ตัวที่ สี่ร้อยห้าสิบหก เป็นตัวแรกของนราธิวาส
ของ อืม
ครับด้านของพัฒนาที่ดินนะครับได้เล็งเห็นถึง การอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับโดยจะมาช่วยส่งเสริมนะครับในการสร้างฝายนะครับฝายชะลอน้ำ ซึ่งเป็นฝายกระสอบนะครับ เพื่อที่จะให้ระดับน้ำใต้ดินนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะป้องกันภัยแล้งนะครับภัยแล้งแล้วก็ให้เกษตรกรได้ใช้น้ำในการเกษตรนะครับผม
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักอีกหนึ่งพี่น้องเกษตรกรค่ะในพื้นที่ของตำบลสาวอนะคะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะกับกลุ่มผู้ที่เลี้ยงโคนะคะการเลี้ยงโคค่ะจะให้พี่น้องประสบความสำเร็จได้นั้นค่ะจะต้องมีการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางภาครัฐก็ดีค่ะที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่มีแปลงปลูกหญ้าเพื่อที่จะลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรและรวมไปถึงอีกหลายภาคส่วนค่ะที่เข้ามาดูแลนะคะตั้งแต่ต้นน้ำเลยค่ะพี่น้องเกษตรกรเองจะต้องมีน้ำไว้ใช้ในเรื่องของการเกษตรเพราะว่าการปลูกหญ้านั้นถ้าเรามีต้นน้ำที่ดีมีแหล่งน้ำที่ดีค่ะหญ้าก็อุดมสมบูรณ์ก็สามารถที่จะตัดให้กับเจ้าโคของเรากินได้นะคะเมื่อสิ่งเหล่านี้ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องเกษตรกรเองก็จะลดต้นทุนในเรื่องของการไปซื้ออาหารให้กับโคนะคะและที่สำคัญนั้นเมื่อเราลดต้นทุนได้มากเท่าไหร่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงโคก็จะได้กำไรมากขึ้นเท่านั้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะเราได้เห็นการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อย่างที่พี่ส้นบอกทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ารายการเกษตรนั้นนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักค่ะแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องเลยค่ะกับพี่น้องเกษตรกรกับพี่ซ่อนนะคะในรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เกษตรนะคะในเรื่องอะไรนั้นแล้วก็ไปพบกับเกษตรกรท่านไหนต้องติดตามรับชมกันในรายการเกษตรทำกินในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ